วันนี้จะทำข้าวผัดปลาทู ล้างมือให้สะอาดก่อนทำอาหารด้วยนะฟึบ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  แกะปลาทูเยี่ยมย้อย ซอสผัดอสร หอม กระเทียมพริกไทย ขวดเดียวไม่ต้องปรุงเพิ่ม หอมน่ากินจัง สามารถซื้อได้ที่ Foodland, The Mall, Villa Market หรือ Makro ฮะ